สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ สืบเนื่องมาจากมีคนต่างชาติคนหนึ่งตั้งคำถามว่า ถ้ามาพักผ่อนในประเทศไทยจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าพวกเขาแต่ละคนที่เคยมาเที่ยวเมืองไทย เขาจะใช้จ่ายเงินในการท่องเที่ยวเท่าไหร่กันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ เช่าห้องพักหรือพักโรงแรม ฉันจ่ายเงิน หนึ่งร้อยหกสิบหก ยูโรต่อเดือนสำหรับคอนโดห้องคู่แสนสบาย พร้อมเครื่องปรับอากาศ แต่คุณในฐานะนักท่องเที่ยว คุณจะต้องการโรงแรมแทนที่จะเป็นคอนโด และเปลี่ยนทุกวันในขณะที่คุณเดินทาง ฉันไม่เคยไปโรงแรมที่แพงกว่า ยี่สิบห้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อคืน วีซ่า คุณอาจจะต้องจ่ายวีซ่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเทศของคุณ แต่ส่วนใหญ่ ถ้าคุณมาทางเครื่องบิน พวกเขาควรจะยกเว้นวีซ่าให้คุณ สามสิบ วันฟรี เมื่อเดินทางมาถึง หมายความว่าคุณไม่ต้องจ่ายเงิน การขนส่ง ถูกมากและเยี่ยมมาก ไม่รู้ตุกตุกหลอกลวงฝรั่งหรือเปล่า พวกเขาคิดราคาเดียวกันกับรถแท็กซี่สีเหลืองที่มีเครื่องปรับอากาศ คุณยังสามารถใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ ราคาถูกด้วย คนไทยอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยมีเงินเดือนเฉลี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร ดังนั้นคุณจะเห็นว่าคุณสามารถใช้ชีวิตในราคาถูกที่นี่ได้ คอมเมนต์ต่อมา การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยมีราคาไม่แพง จำนวนเงินที่คุณใช้ในประเทศไทยเห็นได้ชัดว่า ขึ้นอยู่กับสิ่งหรูหราที่คุณต้องการ นักท่องเที่ยวที่มีงบประมาณจำกัด เช่น นักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพคเกอร์ มักจะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยโดยใช้จ่ายเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน นี่คือประเทศที่คุณสามารถพักในห้องพักราคาถูกตั้งแต่ สาม ดอลลาร์สหรัฐ ไปจนถึงรีสอร์ทหรูหราราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ อาหารริมทางที่ถูกเพียงไม่กี่เพนนีหรือดินเนอร์สุดหรู หมายเหตุ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ สามสิบ บาทไทย จากประสบการณ์ของฉันด้วยงบประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน คุณจะสามารถบินระหว่างจุดหมายปลายทางบางแห่ง กินอาหารเย็นและอาหารนานาชาติที่อร่อยและทำกิจกรรมอื่นๆที่คุณต้องการได้ นอนในห้องปรับอากาศ หากคุณต้องการพักในรีสอร์ทหรือโรงแรมราคาแพง กินอาหารตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ หรือดื่มมากในแหล่งท่องเที่ยวและบินเยอะๆ คุณควรมีงบประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน โปรดทราบว่านี่เป็นเพียงการประมาณเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา การเดินทางมาประเทศไทยขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากที่ใด เมื่อเข้ามาประเทศไทยคุณจะพบว่าค่าขนส่งมีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับทางตะวันตก ฉันเคยเดินทางโดยรถบัสครั้งหนึ่ง บริการรถตู้ก็มีราคาไม่แพงเช่นกัน ฉันชอบนั่งริมหน้าต่าง ช่วยให้คุณถ่ายภาพทิวทัศน์ได้ สถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมีจักรยานให้บริการ ค่ากินถูกมาก ข้าวผัดหรือผัดไทยราคาถูกมาก แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปที่ไหน ที่นี่ ในหมู่บ้านของฉันมีผู้หญิงคนหนึ่งมีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ที่บางครั้งฉันแวะซื้อ เธอคิดเงินฉัน สามสิบถึงสี่สิบ บาท ตอนนี้ฉันมีภรรยาแล้ว แต่ถ้าฉันยังโสด ฉันจะไม่มีปัญหาในการใช้เงินไปกับไวน์ ผู้หญิงและเพลง เพราะนั่นคือไลฟ์สไตล์ของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ก่อนอื่นเราจะต้องรู้สิ่งต่อไปนี้ เที่ยวนานแค่ไหน เมืองไหนที่คุณวางแผนจะไปเที่ยวในประเทศไทย คุณจะไปเที่ยวคนเดียว ไปกับครอบครัว หรือไปกับเพื่อนๆ ใช่ มันจะมีความแตกต่างของราคาเมื่อไปเที่ยวกับเพื่อนและครอบครัว คุณพยายามที่จะใช้ชีวิตหรูหราแค่ไหน หากคุณเยี่ยมชมเมืองท่องเที่ยวหลักและรับประทานอาหาร คาดว่าจะจ่าย สิบถึงสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐโดยเฉลี่ย ดังนั้น ให้คูณด้วยระยะเวลาที่คุณเข้าพักและวางแผนการกิน สาม ครั้งต่อวัน หากคุณมีงบประมาณเท่านี้ คุณจะมีเงินเหลือเก็บเมื่อทานอาหารไทยในท้องถิ่น การเดินทางครั้งล่าสุดของฉัน ที่นั่นฉันใช้จ่ายน้อยกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ เป็นเวลา สอง สัปดาห์ ซึ่งรวมถึงโรงแรม การเดินทางไปสถานที่ต่างๆ อาหารและของขวัญ ตอนนั้นฉันกับแฟนไปหลายที่ทั้งในกรุงเทพและพัทยา คอมเมนต์ต่อมา กักกันตัว สิบสี่ วัน โควิด สิบเก้า ที่โรงแรม ประกันสุขภาพและอุบัติเหตุ และได้รับอนุญาตจากตม.ให้เข้าประเทศ คอมเมนต์ต่อมา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคุณ ฉันจะแบ่งปันประสบการณ์ของฉัน ฉันเคยไปกรุงเทพในช่วงวันหยุดยาวประมาณหนึ่งเดือน ฉันใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการขนส่ง อาหาร การช้อปปิ้ง และค่าเช่า กรุงเทพมีสถานที่ที่ดีจริงๆ ฉันได้เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทั้งหมดของกรุงเทพไว้ในแผนการเดินทางของฉัน เพื่อไปให้ถึงในแต่ละแห่ง ฉันต้องเสียค่าแท็กซี่ รถไฟและตุกๆ เป็นจำนวนมาก บางวันฉันไปทานอาหารที่ร้านอาหารข้างทางและที่อื่นๆ แน่นอนว่าในขณะที่คุณต้องการที่จะอยู่ที่นั่น ค่าครองชีพของคุณจะแตกต่างจากของฉันโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณต้องการใช้จ่ายเงินของคุณ คนบางคนสามารถอยู่รอดและมีวันหยุดที่ดีได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนในกรุงเทพ ดังนั้นจงตัดสินใจอย่างชาญฉลาด คอมเมนต์ต่อมา หากคุณมาเที่ยวประเทศไทยในช่วงสั้นๆ ขอยกตัวอย่างเมืองภูเก็ต ภูเก็ตเป็นเกาะในภาคใต้ของประเทศไทย ที่มีทิวทัศน์สวยงามและชายหาดมากมาย คุณต้องใช้จ่ายขั้นต่ำเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ที่พัก สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อวันสำหรับโรงแรมที่ดีใกล้ชายหาด ค่าอาหารคาดว่าจะจ่ายประมาณ สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อมื้อในร้านอาหารตะวันตก และ หก ดอลลาร์สหรัฐที่ร้านอาหารไทย สำหรับการเดินทางมีรถตุกๆ การนั่งหนึ่งครั้งจะอยู่ที่ประมาณ เก้า ดอลลาร์สหรัฐ และขึ้นอยู่กับระยะทาง สำหรับการดื่มเบียร์ราคาประมาณ สามถึงสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อขวดที่บาร์ ทัวร์ ในการจองทัวร์รอบเกาะ คุณสามารถใช้จ่ายประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับทัวร์ ครึ่งวัน หรือเต็มวันรวมอาหาร สำหรับร้านขายของชำ คุณสามารถใช้จ่ายประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณ นั่นคือค่าใช้จ่ายพื้นฐานในการเยี่ยมชมประเทศไทย การเดินทางไปประเทศไทยที่ยอดเยี่ยม คุณควรใช้จ่ายอย่างน้อย หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์สำหรับหนึ่งคน คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับปัจจัยบางประการ คุณจะเยี่ยมชมนานแค่ไหน ความชอบด้านความบันเทิงและที่พักของคุณคืออะไร และคุณจะอยู่ที่ใด ฉันคิดว่าความบันเทิงและที่พักในความชอบของคุณนั้นเกินกว่าที่จะคาดเดา นี่คือคำแนะนำโดยย่อจากเพื่อนของฉันที่เป็นหนุ่มโสด สิบถึงสิบสี่ วัน เท่ากับ สี่พัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งครอบคลุมโรงแรมระดับกลาง ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่เป็นจำนวนมากและดีมาก อาหารกินในร้านอาหารท้องถิ่น อาหารทุกประเภท การดื่มสังสรรค์ของคู่รัก สถานที่ท่องเที่ยว ค่ารถโดยสาร สิบแปดถึงสามสิบ วัน เท่ากับ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะครอบคลุมอพาร์ตเมนต์ระดับกลาง ร้านขายของชำ รถมอเตอร์ไซค์ ร้านอาหารระดับหรู การเป็นสมาชิกโรงยิม การดื่มสังสรรค์ เดทกับคู่รัก และกิจกรรมปกติส่วนใหญ่ที่คุณทำที่บ้าน ยากที่จะตอบว่าความคาดหวังและวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไร แต่ฉันหวังว่านี่จะช่วยได้ คอมเมนต์ต่อมา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะทำอะไรเมื่อมาเมืองไทย ที่พักอาจถูกมากหรือแพงมาก หากคุณกำลังมองหาโรงแรมระดับ สามถึงสี่ ดาว งบประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อวันสำหรับค่าที่พัก และหากคุณพร้อมที่จะใช้จ่ายกับอาหารและความบันเทิง คุณจะมีชีวิตที่ดีมากในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ไม่รวมถึงค่าตั๋วเครื่องบินตอนบินมาของคุณ เป็นไปได้ว่าจะใช้จ่ายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากคุณสำรวจความบันเทิงในเวลากลางคืน หรือน้อยกว่านั้นมาก หากคุณต้องการกินอาหารข้างทาง หรืออาหารจานด่วน และยินดีที่จะขึ้นรถเมล์และระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ที่ยอดเยี่ยม ใช้ไปไหนมาไหนมากกว่าแท็กซี่ ถ้าหากคุณกำลังวางแผนที่จะไปไกลกว่ากรุงเทพ สายการบินราคาประหยัดสามารถพาคุณไปในที่ที่คุณต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพและราคาถูก การนอนเล่นบนชายหาดบางแห่งไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากนัก คอมเมนต์ต่อมา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณต้องการใช้ชีวิต ที่ที่คุณต้องการพัก พักในฮิลตันหรือ International ใช้จ่าย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคืน หรืออยู่ในห้องราคาถูกพร้อมพัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ ใช้ชีวิตอย่างคนไทย คุณสามารถทำได้ด้วยเงิน แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน คุณสามารถใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดี ออกไปเที่ยวย่านราตรี สองสาม คืนในหนึ่งสัปดาห์ คอมเมนต์ต่อมา คำถามที่ฉันมีให้คุณ คุณมาจากประเทศไหน คุณอยู่กี่วัน คุณคิดจะทำกิจกรรมอะไรบ้างในเมืองไทย คุณกำลังมองหาสถานที่รับประทานอาหารประเภทใด คุณเป็นคนพิถีพิถันแค่ไหนเกี่ยวกับโรงแรม มีสถานที่ที่ถูกมากไปจนถึงสถานที่ที่มีราคาแพงมาก คอมเมนต์ต่อมา คุณจะมาเยี่ยมแบบไหน วันหยุด ธุรกิจ หรืออื่นๆ มากี่วัน ไปกี่แห่ง สำหรับนักเดินทางแบบประหยัดอย่างฉัน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อวันก็เกินพอแล้ว แต่ถ้าหากคุณกำลังมองหาที่พักดีๆ ราคาประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน หรือมากกว่านั้น ก็จะดีมาก นอกเหนือจากค่าตั๋วเครื่องบิน ทั้งไปและกลับ ค่าวีซ่า ใช้แอปเพื่อดูราคาโรงแรม สำหรับการขนส่ง คุณสามารถใช้ Grab เพื่อหลีกเลี่ยงแท็กซี่หลอกลวงได้ คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีข้อมูลที่จะตอบคำถามนี้ คุณอยู่นานแค่ไหน ที่พักแบบไหน โรงแรมท้องถิ่น หรือโรงแรมหรูหรา ต้องการไปเที่ยวไหน ร้านอาหารริมทาง หรือร้านอาหารฝรั่ง ฉันใช้เวลา สี่ เดือนต่อปีในประเทศไทย เช่าบ้านที่ภาคใต้ของไทย ไม่รวมค่าเที่ยวบินไปกลับ งบประมาณของเราอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทต่อคนต่อวัน สำหรับการเข้าพัก สี่ เดือน ซึ่งรวมถึงการต่อวีซ่า เช่าสกูตเตอร์ และซื้อของที่ระลึก คอมเมนต์ต่อมา สมมุติว่าคุณกำลังเดินทางจากสหรัฐอเมริกา ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่สุดของคุณคือค่าตั๋วเครื่องบิน มองหาข้อเสนอทางออนไลน์ ตรวจสอบเว็บไซต์ TripAdvisor เที่ยวบินของฉันคือ จากเมืองมินนิอาโปลิส รัฐมินนิโซตา สหรัฐอเมริกา ไปกรุงเทพ ราคา แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อคุณมาถึงประเทศไทย คุณต้องตัดสินใจว่าคุณต้องการใช้เวลาของคุณที่ไหน ในกรุงเทพ คุณจะต้องจ่ายอย่างน้อย สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคืนสำหรับโรงแรม ในพัทยาคุณสามารถพักในโรงแรมที่ดีได้ในราคา ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคืน สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับสถานที่ที่หรูหรามากขึ้น และ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับโรงแรมสไตล์อเมริกัน ในเชียงใหม่คุณสามารถเข้าพักโรงแรมที่ดีในราคา สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อคืน แต่คุณจะพลาดทะเลแบบที่คุณได้รับในพัทยา อาหารอาจมีราคาเพียง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐสำหรับมื้อเช้าหรือมื้อกลางวัน นอกจากนี้คุณอาจจะจ่าย ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับอาหารค่ำสุดหรู คอมเมนต์ต่อมา การเยี่ยมชมกรุงเทพและพัทยามีค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายปานกลาง ประมาณ ห้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเวลา สี่ถึงห้า วัน สามารถลดลงได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับทริปท่องเที่ยวแบบประหยัด ค่าตั๋วเครื่องบิน สองหมื่น บาท ค่าโรงแรม หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อคืน หรือพักโฮสเทล ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคืน อาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ราคาถูก ประมาณ สี่ร้อย บาทต่อมื้อ กรุงเทพไปพัทยา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเที่ยว เขาคงเหมาแท็กซี่ไปค่ะ การเดินทาง แท็กซี่วิ่งเป็นเมตร ซึ่งไม่แพงเลย นอกจากนี้ยังสามารถเดินเท้าได้อีกมากมาย เยี่ยมชมตลาดและแหล่งช้อปปิ้ง คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปที่ไหนและทำอะไรในกรุงเทพ หรือหมู่เกาะต่างๆ ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางมากกว่าส่วนอื่นๆของประเทศ คุณดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ เบียร์และสุรามีมากมายพอๆกับมื้ออาหาร โดยเฉลี่ยแล้วถ้าอยู่แบบประหยัดสุดๆ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อวันถ้าอยู่คนเดียว ห้าสิบถึงหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐถ้าคุณมาสองคน แต่อย่าคาดหวังความสะดวกสบายมากนัก มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ สวัสดี ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยทั่วไปราคาโรงแรมไม่แพง ราคา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท พร้อมอาหารเช้า โฮสเทลมีราคาถูกกว่าโรงแรม แต่บางครั้งก็ไม่รวมอาหารเช้า ราคาปกติสำหรับอาหาร สามสิบถึงห้าสิบ บาท คุณสามารถกินหรือดื่มอะไรก็ได้ที่คุณต้องการใน เซเว่นอีเลฟเว่น ดังนั้นการกินและใช้ชีวิตที่นี่ต้องใช้งบประมาณดังต่อไปนี้ ค่าที่พัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืน ค่าเดินทางรอบเมืองประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวัน ค่าอาหารและเครื่องดื่ม สองร้อยถึงหกร้อย บาทต่อวัน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ